วันนี้นะคะ ประมาณ เวลาประมาณเกือบเก้าโมงเช้านะคะ เรามาอยู่ที่ หาดนางรำ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ น้ำใสนะคะ ใสสะอาด พอๆกันกับหาดน้ำใสเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ข้างหน้าน่าจะเป็น เรือหลวงไหมคะหรือว่าเป็นเรือเรือขนาดใหญ่เลยนะจะให้ซูจะซูมให้ดู อืมเป็นเรือ เป็นอาคารนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้น้ำลง บรรยากาศริมหาด หาดใสสะอาดค่ะ โอเค ขาวขยะก็แทบจะไม่มี อืม เป็นหาด แล้วก็ อันนี้คือมุมของ ชายหาดนะคะ เป็นมุมข้างบนชายหาด ก็จะมีห้องน้ำมีร้านขาย เสื้อผ้า อาหาร ขนม ไอศครีมนะ แล้วก็จะเป็นสะพาน เป็นสะพานสะพานยาวทอดยาว สะพานจอดเรือนะคะ ตรงข้างหน้าที่เห็นจะเป็นประภาคาร เดี๋ยวจะซูมให้ดูประภาคารนะคะ เห็นไหมคะสีขาวๆ จะเป็น ประภาคารที่ใช้ในการ ส่งสัญญาณดูเรือนะคะ จะซูมให้ดู นะคะ จะซูมใกล้ๆให้ดู ถัดจากประภาคารก็จะเป็นนี่ค่ะ ยังมีเรือ ยังมีเรืออยู่นะคะนี่ แต่เรือเป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะ เห็นไหม แล้วก็จะเป็น อ่า เรือบรรทุกสินค้านี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย นะคะ ก็ยังจอดอยู่ กลางทะเลนะคะนี่ อ่าอันนี้จะเป็นเกาะค่ะ เกาะตัวนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้อยู่ไกล อยู่ใกล้ๆ ถ้าน้ำลงน่าจะ เดินไปถึงนะคะ เพราะว่ามันแต่มันจะเป็นทางหินนะคะ มันไม่เป็นทางทราย มันจะเป็นทางหิน ไม่รู้หินมันจะ คมหรือเปล่า อ่า มันจะเป็นเกาะนะคะ นี่ไหมคะ ยังมีคน เล่นน้ำ เพราะตอนนี้น้ำมันลงนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูทาง หินนะคะ อืม นี่ค่ะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆ เนี่ยนางแบบเดินไปเล่นละ น้ำก็ยังไม่ถึงหัวเข่าเลยนะคะ จะเป็นเกาะตรงกลางนะแล้วก็ จะมีบานาน่าโบ๊ทเรือนะคะ ให้เช่า เขาจะมี สุนทรภู่ด้วยค่ะเนี่ยนั่งน่าจะเป็นนั่งกวาวปีกับ นางยักษ์ด้วย อยู่ตรงนี้ จะให้ดู หาดนางรำนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลองซูมให้ดู พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่จะเป็นผีเสื้อสมุทรกับ นี่ค่ะผีเสื้อสมุทร นี่ก็จะเป็น อยู่ใกล้ๆค่ะนี่นี่ก็จะเป็นหาด อากาศไม่ร้อนนะคะนี่บรรยากาศยามเช้าไม่ร้อนมาดูบรรยากาศ จะให้ดู เดินเล่นริมหาดหาดยามเช้านะคะ ต้นสนคือเยอะมาก บรรยากาศร่มรื่น ชายหาด กว้างน่านั่งนะคะสะอาด ธรรมชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย น้ำใส จะให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึงนะคะ